ป้าอ้อยเล่าเรื่องหลอนตึกถล่มจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ตึกสูงเสียดฟ้าเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญ แต่หลังจากเหตุการณ์ถล่มมันกลับกลายเป็นสุสานคอนกรีตที่ซ่อนความสยองขวัญเอาไว้เรื่องเล่าเริ่มจากคนงานก่อสร้าง ที่เสียชีวิตระหว่างการก่อสร้าง มีคนบอกว่าวิญญาณของพวกเขายังคงวนเวียนอยู่ในซากปรักหักพัง กลางดึกผู้คนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงมักได้ยินเสียงร้องครวญครางและเสียงเครื่องมือช่างดังแว่วมาจากซากตึกบางคนบอกว่าเห็นเงาคนเดินไปมาภายในซากตึกในเวลากลางคืนและบางครั้งก็มีกลิ่นเหม็นสาบโชยออกมาคล้ายกับกลิ่นของเลือดและเนื้อเน่าเปื่อย มีเรื่องเล่าว่าทีมกู้ภัยที่เข้าไปค้นหาผู้รอดชีวิตหลังเหตุการณ์ถล่มได้พบกับปรากฏการณ์ประหลาดเช่นไฟฉายดับลงอย่างไม่ทราบสาเหตุหรือได้ยินเสียงกระซิบกระซาบที่ไม่มีที่มาบางคนถึงกับบอกว่าเห็นวิญญาณของผู้เสียชีวิตมาขอความช่วยเหลือ ยิ่งเวลาผ่านไปเรื่องเล่าก็ยิ่งน่ากลัวมากขึ้นมีคนบอกว่าวิญญาณของผู้เสียชีวิตเริ่มที่จะออกอาละวาดสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงบางครั้งก็มีของตกแตกหรือไฟฟ้าดับโดยไม่มีสาเหตุทำให้หลายคนเชื่อว่าเป็นฝีมือของวิญญาณที่อาฆาตแค้น จนกระทั่งมีการรื้อถอนซากตึกเรื่องราวเหล่านั้นก็ค่อยๆจางหายไปแต่ความทรงจำเกี่ยวกับความสยองขวัญในคืนนั้นยังคงฝังลึกอยู่ในใจของผู้คนตลอดไปและบางคนก็ยังคงเชื่อว่าวิญญาณของผู้เสียชีวิตยังคงวนเวียนอยู่ในบริเวณนั้นแม้ว่าตึกจะถูกรื้อถอนไปแล้วก็ตาม